จากสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ต้องเผชิญกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งเรื่องการติดเชื้อและความเสียหายต่อเศรษฐกิจปากท้องการใช้ชีวิต ทุกคนทุกหน่วยงานต่างเข้าช่วยเหลือเยียวยาทุกวิถีทางที่ทำได้ รวมไปถึงวัดทั่วประเทศที่ออกมาช่วยเหลือเช่นเดียวกัน เป็นไปตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ให้วัดทั่วประเทศที่มีความพร้อมจัดตั้งโรงทานโรงพยาบาลสนามช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้ เนื่องจากวัดหลายแห่งในประเทศไทยมีอาคารสถานที่โรงครัวอุปกรณ์บุคลากรหรือว่าปัจจัยอื่นๆที่อาจจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในด้านต่างๆในสถานการณ์นี้ได้เช่นการจัดเตรียมอาหารการตั้งโรงพยาบาลสนามการบริจาควัตถุปัจจัยช่วยเหลือหรือการเอื้อเฟื้อพื้นที่สำหรับการบริหารจัดการต่างๆจึงขอให้คณะสงฆ์และก็วัดที่มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐและก็เอกชนเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามที่ได้รับการร้องขอและตามกำลังความสามารถเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลสาธารณสงเคราะห์อันเป็นหนึ่งในบทบาทหน้าที่สำคัญของคณะสงฆ์ต่อไปจากพระดำรินี้หลายวัดทั่วไทยได้ออกมาปฏิบัติตามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องทั้งการบริจาคสิ่งของจำเป็นโรงทานสำหรับผู้เดือดร้อนและเปลี่ยนแปลงวัดให้กลายเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้เข้ารับการรักษาได้โดยเร็ว เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชได้โปรดให้เชิญรับสั่งประทานพรและก็กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจิตอาสาและผู้ที่ทุ่มเทเสียสละสรรพกำลังเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของทุกคนให้ประสบสวัสดิภาพและอิ่มเอิบในกุศลจริยาซึ่งได้บำเพ็ญอันจักเป็นพลังสร้างสรรค์ประโยชน์สุขส่วนรวมให้ทวีคูณยิ่งขึ้นในสังคมไทยสืบไป
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข